กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกค่ะ วันนี้นะคะอายุนะคะก็จะมาพูดถึงสาระอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีรับมือ กระรอกนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะว่า น้องควรทำยังไง มีวิธีรับมือกับน้องยังไง เพราะว่าช่วงหน้าร้อนถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายสุดๆนะคะ เพราะว่ามีโรคที่กระรอกเนี่ยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ก็คือโรค heat stroke นั่นเอง โรค heat stroke นะคะ ก็จะเป็นโรคช็อกสภาวะช็อกขาดน้ำนะคะ ที่ทำให้ คนเลี้ยงกระรอกหลายๆคนเนี่ยเกิดความสูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะกระรอกตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์โตแบบอายุเป็นปีเลย ก็ช็อกตายได้นะคะ มันจะเกิดขึ้นตอนช่วงนี้ค่ะ คือหน้าร้อนจัดประมาณแบบใกล้สงกรานต์อย่างเงี้ยแบบมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดมากแบบ สามสิบสี่ สามสิบห้า ถึง สามสิบแปด องศาเลย บางที่บางจุดเนี่ย สี่สิบ องศาเลยนะทุกคน ซึ่งบางบ้านเนี่ยมันจะมีอากาศที่อบอ้าวนะคะ แล้วก็อากาศไม่ถ่ายเท ลมไม่เย็นพอนะคะ อาจจะเป็นแบบบ้านที่อยู่ในเมืองนะ ที่ไม่ค่อยมีต้นไม้อย่างเงี้ย น้องจะอันตรายมากๆนะทุกคน เราก็จะมาบอกวิธีที่จะรับมือน้องนะคะ ง่ายๆเลย ขอเพียงแค่ทุกคนใส่ใจและดูแลน้องนะคะ รับรองนะคะว่าเราจะผ่านวิกฤตเนี้ยไปด้วยกัน โควิดก็ลำบากอยู่แล้ว เราอย่าให้น้องป่วยเป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องกระรอกคลาสสิกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเราหวังว่าทุกคนจะพอใจในคลิปของเรานะคะ อาจจะไม่ตรงใจใครหรืออะไรก็ขอให้ปล่อยวางนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงใครการเลี้ยงมัน ถ้าใครเชื่อใจเราก็สามารถทำตามคลิปที่เราบอกได้เลยนะคะ วิธีแรกนะคะ คือ เรานะคะสามารถให้น้องกินน้ำบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้หรือถ้าน้องกระรอกเนี่ยโตแล้วนะคะ ก็ทิ้งน้ำให้เขาได้เลย คืออาจจะเป็นกระบอกน้ำค่ะ เหมือนที่หนูแฮมสเตอร์หรือกระต่ายใช้นะคะ ให้น้อง แต่ว่าข้อเสียคือน้องชอบแทะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะหาเป็นถ้วย เขาเรียกถ้วยเซรามิกใช่ไหม ถ้วยที่เตี้ยๆหน่อยไม่ได้สูงมากอะค่ะ เอาใส่น้ำให้น้องกิน แต่เปลี่ยนทุกวันนะคะ ให้น้องได้กินน้ำสะอาดนะคะ ทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวน้องก็จะเกิดเชื้อแบคทีเรีย และทำให้น้องท้องเสียตายได้ ซึ่งอยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยระวังเรื่องอาหารให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคน เพราะอากาศร้อนเนี่ยแหละที่จะทำให้น้องท้องเสียและอาจจะถึงชีวิตได้ค่ะ เพราะว่าท้องเสียบวกกับหน้าร้อนแล้วขาดน้ำจะทำให้น้องช็อก แล้วก็ตายเร็วมาก คือแบบเช้ามากินเก่งเล่นได้ พอตกบ่ายตกเย็นน้องแน่นิ่งตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการตายที่ไร้สาเหตุว่าแบบทุกคนเกิดอาการสงสัยน้องเป็นอะไรน้องอะไรอย่างนี้นะคะ บอกได้เลยว่าส่วนมากนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากโรคฮีทสโตรกค่ะ แล้วก็ สองนะคะ ถ้าเกิดเรามีน้ำป้อนแล้วหรืออากาศมันยังร้อนจัดมากนะคะ แล้วเรามีห้องแอร์เนี่ย ให้น้องมาอยู่ในห้องแอร์ได้เลย มันย้อนแย้งใช่ไหมที่บอกว่ากระรอกห้ามอยู่ในห้องแอร์เพราะว่ากระรอกไม่ชอบอากาศร้อน บอกได้เลยนะคะ ว่าถ้าช่วงอากาศร้อนจัดๆเนี่ยกระรอกสามารถอยู่ห้องแอร์ได้นะทุกคน แต่ ก็มีข้อจำกัดนะคะ กระรอกนอนห้องแอร์ได้แต่เอาไว้ที่ที่ไม่โดนแอร์ ก็คืออยู่ในที่ที่มันไม่โดนแอร์อย่างเช่นอ่าใต้โต๊ะ ใต้ตู้ ใต้เตียง แล้วเอาผ้าคลุมไว้ น้องเขาก็จะไม่โดนแอร์โดยตรงนะคะ น้องก็จะไม่มีอากาศหนาว ก็คืออาจจะมีผ้านิ่มๆคลุมน้องห่มตัวน้องน้องเขาก็จะมุดเข้าไปได้นะคะ ซึ่งมาตรงนี้นะคะ เราสามารถเลี้ยงน้องในห้องแอร์ได้นะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่มีใครเปิดห้องแอร์แบบเปิดแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก แต่เราก็จะเปิดในช่วงอากาศร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นเลี้ยงได้ค่ะ แต่ว่าเราห้ามโดนแอร์โดยตรงแบบแอร์จ่อมาแบบแนวอย่างนี้เฉียงฟุ๊บน้องอยู่ตรงที่โดนแอร์พอดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะทุกคน ขอแค่ว่าน้องอยู่ในอากาศที่มันไม่ร้อน อากาศกำลังพอดีพอดี น้องเขาก็มีชีวิตรอดได้นะคะ และข้อที่สอง คือ น้ำหวานเฮลูบอยหรือน้ำแดงเฮลูบอยนั่นเอง เราสามารถป้อนน้องได้ทุกวันเลยนะ รู้เปล่า น้ำแดงเฮลูบอยเนี่ยมันจะมีน้ำตาลนะคะ อยู่ในนั้นแล้วเวลาที่สัตว์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรืออะไรคือสามารถกินได้นะ เพราะว่าโรค heat stroke เนี่ยไม่ได้เกิดแค่กระรอกอย่างเดียวนะทุกคน มันสามารถเกิดได้ทั้งหมา แมว นกหนูกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่นกไม่รู้ว่าจะกินน้ำหวานเฮลูบอยได้ไหมเพราะว่ามันเป็นน้ำตาล งั้นเราไม่แนะนำก็ได้ อ่า พวกเนี้ยเราสามารถเอาผสมกับน้ำเย็น แล้วก็ป้อนน้องในปริมาณที่พอเหมาะนะ คือเราไม่ใช่ให้น้องกินแทนน้ำไปเลยนะทุกคน แต่ให้น้องกินแล้วให้น้องรู้สึกกระชุ่มกระชวยเหมือนเราแบบ ร้อนอะหิวหิวน้ำแล้วเรากินน้ำเป๊ปซี่แล้วเรารู้สึกหูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เหมือนกัน น้องก็จะรู้สึกหูกระปรี้กระเปร่าแบบสดชื่นมากอะไรอย่างงี้ ทุกคนอย่าลืมนะ น้ำหวานเฮลูบอยสามารถตัวช่วยน้องได้นะ เวลาน้องอ่อนแรง หรือน้องดูหงอยๆดูเศร้าๆซึมๆน้องร้อนไม่ร้อนดูอาการนอนนะคะ ถ้าน้องนอนหงายท้องแล้วคางเนี่ย ตรงคางน้องเนี่ยรู้สึกเปียกนะคะ แปลว่าน้องร้อนมาก จนถึงเหงื่อออก ถ้าน้องเป็นอย่างนั้นอันตรายแล้วนะทุกคน รีบหาน้ำให้น้องด้วย เพราะว่าเหงื่อออกตลอดอย่างนั้น น้องจะเกิดสภาวะช็อกและขาดน้ำได้นะ สาม อันนี้คือตัวช่วยสำคัญนะคะ บอกว่าอยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้มาก เลี้ยงกระรอกควรมีติดบ้านไว้ก็คือกลูโคสหรือโกหรือกลูโคซาลินนะคะ กลูโคสเนี่ยมันจะเป็นตัวน้ำตาลนะคะ ที่จะเพิ่ม พละกำลังหรือว่าทำให้สัตว์เนี่ย ที่ดูอ่อนแรงนะคะ รู้สึกสดชื่นขึ้น อันนี้มันจะเป็นตัวช่วยสำหรับสัตว์ที่ขาดเลือดไม่สบายป่วยช็อกขาดน้ำนะคะสำหรับหมอนะคะ ที่ว่าเขาจะให้กินแทนเกลือแร่นะคะ ทุกคน เพราะว่าอยากจะบอกว่าบางทีน้ำหวานเฮลูบอยเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลต่ำเพราะฉะนั้นเขาอาจจะให้เป็นกลูโคสนะคะ ในการที่ทำให้สัตว์เนี่ยรู้สึกว่าฟื้นขึ้นมา เพราะบางตัวเนี่ยที่แบบเราเห็นแบบน้องแย่แล้วแบบน้องอ่อนแรงเต็มทีแล้วแบบอยู่ดีๆน้องช็อกขาดน้ำเนี่ยน้ำหวานเอาไม่อยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอากลูโคสเนี่ยผสมกับน้ำเย็นนะคะแล้วก็ป้อนน้องได้ค่ะ เพราะว่าอากลูโคสเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากนะคะ และจะทำให้สัตว์เนี่ยฟื้นกำลังเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่า item อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือวิธีการรับมือคร่าวๆแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แบบไม่ยืดยาวมากนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อรับมือกับมัน อากาศร้อนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนคำนึงถึงความสำคัญนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้ว เราไม่สามารถเอาชีวิตน้องกลับมาได้แล้วนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็น้อย อยากให้ทุกคนใส่ใจน้องอีกนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าน้องเริ่มโตแล้วเบื่อน้องนะคะ อดทนเล่นกับเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขามีคุณแค่คนเดียว และก่อนจากกันไปนะคะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราบ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระรอกคลาสสิกนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพราะว่าเรามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราท้อแท้เรื่องการทำคลิปมากประมาณแบบหยุดไปหลายเดือนมาก แล้วทุกคนถามหานะ จริงๆเลยบอกว่าเราทำไปแล้วคนดูมันแบบ ก็เข้าใจแหละว่าคลิปมันน่าเบื่อ แต่พอเวลาเราอยากจะทำคลิปอย่างอื่นบ้าง มันก็ไม่มีใครดูอ่ะ แล้วคือเราทำคลิปเกี่ยวกับกระรอกมันก็มีทางตันนะ เพราะทุกคนมันจะพูดซ้ำวกไปวนเดิมไม่ได้ใช่ไหม แต่เราอยากให้ลองเปิดใจว่าถ้าเรา อยากจะสอบถามทุกคนว่า ถ้าเราเนี่ยอยากจะถ่ายคลิปเป็นอย่างอื่นบ้าง ให้ความรู้เป็นพวกประเภทสัตว์อย่างอื่นบ้าง ทุกคนจะโอเคกันไหม ถ้าทุกคนโอเคนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้เลยนะ เพื่อก็เหมือนเป็นการพูดคุยกับเราบ้าง อ่า เราอาจจะไม่ค่อยได้ตอบบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะ ก็ต้องกอบ อ่า ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนนะคะ ในณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ทุกคนไม่ทิ้งเรานะคะ แล้วหวังว่าคลิปที่เราทำที่เราพยายามตัดต่อมานั้น ถึงมันจะดูเรียบๆดูน่าเบื่อนะคะ แต่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนที่ต้องการข้อมูลความรู้จริงๆ อันนี้มันเป็นข้อมูลที่เราเลี้ยงนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ของเรานะ อาจจะไม่ใช่เชิงวิธีวิชาการแบบ อาจจะไม่ใช่เชิงวิชาการเหมือนหมอเหมือนคนที่เขารู้ลึกรู้จริงเหมือนตามกลุ่มนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีบ้านๆที่เราเลี้ยงมาแล้วน้องก็อายุยืนแข็งแรงสุขภาพดี ไม่มีตายไม่มีป่วยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราไม่เคยพาน้องไปหาหมอแม้แต่ครั้งเดียวหลังจากที่เราได้ศึกษาและได้เลี้ยงมาวิธีพวกนี้นะคะ หวังว่าทุกคน จะ เราก็คาดหวังว่าทุกคนจะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เก็บนำไปทำเป็นแบบอย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เธอ เธอนั่นแหละ ถ้าอยากจะดูคลิปเก่าของเรา คลิกได้ตรงที่ปรากฏหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยล่ะ บ๊ายบาย